เกาหลีเหนือเคลื่อนรถถังตอบโต้โซลยั่วยุแรง วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่จุดว่าไฟที่ตะวันออกกลางกำลังคุโชนนะคะ ที่ยุโรปก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ทางแพร่ง กำลังจะตัดสินใจว่าจะลุยรัสเซียโดยตรง หรือผ่านนายหน้า จะเอานายหน้าคนใหม่ หรือนายหน้าคนเก่า คนเก่าอย่างยูเครนเนี่ย ท่านหนุนก็ถือว่าดันทุรังนะคะเพราะยูเครนส่อแววชัดว่าอ่วมหนักแล้ว มีแต่จะเดินหน้าสู่ความพ่ายแพ้ แบบสิ้นเชิงเบ็ดเสร็จต่อรัสเซีย ชัดเจนว่าเกมยูเครนเนี่ยรัสเซียเป็นคนกำหนดแล้วนะคะตอนนี้ มาดูสมรภูมิใกล้บ้านเรา ไม่ได้เบาเลยนะคะ ที่เอเชียแปซิฟิก ทะเลจีนใต้ ร้อนระอุตึงเครียดเพิ่ม เช่นกันค่ะ สัญญาณระเบิดศึกในคาบสมุทรเกาหลีเปิดฉากแล้วทำไมถึงว่าอย่างนั้น สืบเนื่องจากการที่กรณีเกาหลีใต้ยิงโดรนหลายลำเลยนะคะ ลุกล้ำน่านฟ้าเปียงยาง ยิงเข้าไปลึกขนาดนั้นน่ะ โปรยใบปลิวยุยงให้ต่อต้านรัฐบาลคิมจองอึนอีก เป็นใครมั่งจะไม่โกรธ คิมโจยอง เจ้าหน้าที่ระดับสูงและน้องสาวของคิมจองอึนซึ่งเป็นผู้นำประเทศนะคะ ออกมาประกาศเตือนโซลว่าพวกเขาจะต้องจ่ายราคาแพงคือพร้อมจะตอบโต้แบบรุนแรงนะคะ นี่จริงแล้วมันก็คือการรุกรานนะ หากใครลองเอาโดรนที่ไหนก็ไม่รู้มาถึงเมืองหลวงอะโกรธไหม ทีนี้ถามว่าถึงเมืองหลวงหรือเปล่า ตอนแรกก็ชายแดนนะคะ แต่หลายเมือง แต่ก็คือน่านฟ้าของเกาหลีเหนือนั่นแหละ คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือจึงตัดสินใจล่าสุดตอบโต้การยั่วยุของเกาหลีใต้แบบนี้ด้วยการตัดขาดแตกหักงานแรกตัดเส้นทางคมนาคมระหว่างเปียงยางกับโซลประกาศแตกหักถือเกาหลีใต้เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญรองรับอันนี้ด้วยค่ะสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือเป็นหน่วยงานของรัฐบาลคิมจองอึนนะคะรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เองบอกว่าเมื่อต้นสัปดาห์นี้กองกำลังเปียงยางระเบิดถนนและทางรถไฟความยาว หกสิบ เมตรที่ชายแดนด้านตะวันออกและตะวันตกติดกับเกาหลีใต้ ที่จริงอันนี้ก็คือเส้นแบ่งนะคะเปิดทางให้ไปมาหาสู่กันได้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นแบ่งแยกดินแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้แบบสมบูรณ์ละคือถล่มทั้งถนนและทางรถไฟติดต่อกันไม่ได้คือปิดพรมแดนนั่นเองผู้แทนกระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือบอกว่าจะมีการดำเนินมาตรการเพิ่มเติมเพื่อเปลี่ยนพรมแดนทางใต้ที่ถูกปิดล้อมให้กลายเป็นป้อมปราการอันเป็นนิรันดร์ประมาณว่า แตกหักไม่คืนดีเป็นนิรันดร์เลยนะคะ หนักไหม หนัก โกรธหนัก เป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ด้านความปลอดภัยที่ร้ายแรง ซึ่งขณะนี้กำลังเข้าสู่สภาวะสงคราม ที่ไม่อาจคาดเดาได้ อันเนื่องมาจากการยั่วยุทางการทหารและการเมืองอย่างร้ายแรง จากกองกำลังที่เป็นศัตรู ใครล่ะคะ ที่เกาหลีเหนือระบุเป็นศัตรูรายแรกเบอร์หนึ่ง ก็คือเกาหลีใต้ ที่จริงเกาหลีใต้เขาระบุมาก่อนแล้วนะคะ ในคู่มือซ้อมรบเนี่ย ในสมุดปกขาวเนี่ยชัดเจนเลย ว่าเกาหลีเหนือคือศัตรู ตอนซ้อมรบกับสหรัฐเนี่ยเปิดเผยสื่อด้วยความภาคภูมิใจว่าเห็นไหมเนี่ยฉันซ้อมรบนะ ตั้งตุ๊กตาเกาหลีเหนือเป็นศัตรู นี่คิมเพิ่งจะประกาศนะคะ คณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ หรือชื่อย่อเขา เจ ซี เอส นะคะ เขาให้สัมภาษณ์ตอนวันอังคารที่ผ่านมา บอกว่าเกาหลีเหนือรายงาน การระเบิดทำลายถนนสายคยองอีและถนนทงแฮทางตอนเหนือเส้นแบ่งทหารระหว่างสองประเทศ คือเป็นเส้นแบ่งเขตแดนมีถนนและมีรถไฟด้วย การตัดเส้นทางถนนและทางรถไฟเป็นมาตรการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และถูกต้องตามกฎหมาย ดำเนินตามข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญเกาหลีเหนือ ซึ่งตอนนี้ได้ระบุให้สาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้เป็นรัฐที่ไม่เป็นมิตรโดยเด็ดขาดแล้ว เขาก็รายงานกันนะคะ สื่อก็เอามาเผยแพร่ เป็นการยืนยันครั้งแรก โดยรัฐธรรมนูญของเกาหลีเหนือที่กำหนดให้เกาหลีใต้เป็นรัฐที่เป็นศัตรูอย่างเป็นทางการ ความคืบหน้านี้เกิดขึ้นจากการประชุมสมัชชาประชาชนสูงสุดของเกาหลีเหนือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ แต่เราไม่ค่อยรู้หรอกจนกระทั่งเกาหลีใต้เอามาเผยแพร่นั่นแหละเราจึงรับทราบ ในสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาของประเทศเกาหลีเหนือ ตอนนั้นจัดประมาณเดือนมกราคมนะคะ ผู้นำเกาหลีเหนือหรือคิมจองอึนกล่าวว่า นับแต่นี้การรวมตัวกับเกาหลีใต้ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป นั่นก็คือไม่คิดจะรวมชาติแล้ว สมัยก่อนยังมีรายการนะคะ ดูถ้าสมัยทรัมป์ตอนปลายๆก่อนหมดอายุเอ่อเป็นประธานาธิบดีเนี่ยรู้สึกความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือก็ฟื้นฟูกลับมาค่อนข้างดี แล้วโอกาสที่จะมีการรวมชาติระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ดูจะเป็นทางบวก แต่วันนี้หมดละตัดเลย เพียงอย่างอธิบายว่าการซ้อมรบของเกาหลีใต้กับสหรัฐเป็นการซ้อมรบยั่วยุเพื่อแสดงความก้าวร้าวต่อเกาหลีเหนือ หลังจากนั้นกองทัพเกาหลีเหนือก็เสริมกำลังบริเวณชายแดน เคลื่อนปืนใหญ่แนวหน้า พลรถถังหน่วยทหารทุ่นระเบิดและสิ่งกีดขวางแบบเต็มพิกัดเลยค่ะหลังการประกาศพันธมิตรยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือซึ่งประทับตาโดยสภาดูมาว่าถูกต้องตามกฎหมายนะคะคิมจองอึนซึ่งสุดจะทนและและเดินหน้าชนเกาหลีใต้อย่างมั่นใจและเด็ดขาดด้วยมั่นใจแล้วเพราะว่าสัญญากันเหมือนสัญญาเพื่อนเพื่อนโดนยิงไปยิงชั่วเพื่อนก็จะมามีการ action ทันทีไม่ต้องรอขอร้อง ใน รายละเอียดบางส่วนซึ่งเปิดเผยนะคะหลังจากที่มีการประกาศว่าได้ลงนามสัญญาแล้วเสนอสภาดูมารับรองมาถึงวันนี้เกาหลีใต้ภายใต้การนำของยุนซอกยอนะคะเปรี้ยวจัดเลยคนนี้ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มพันธมิตรต่อต้านจีนภายใต้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐมาที่หลังกลุ่มควอดอีกนะคะกลุ่มควอดนี่เอ่อญี่ปุ่นเป็นแกนนำและต่อมามีออคัสออคัสนี่ก็ออสเตรเลียเป็นแกนนำนะคะตั้งมาสองกลุ่มแล้วค่ะควอดแต่ว่าควอดเนี่ยไม่ขยับเพราะว่าอินเดียเขายัง happy happy กับรัสเซียต่อมาออคัสออคัสก็ดูเหมือนจะขยับแต่ตอนหลังกลับไปคืนดีกับจีนบ้างช่วงนั้นก็ไม่ขยับอีกก็เลยตั้งพันธมิตรสามไตรภาคีคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และฟิลิปปินส์ล่าสุดเลยนะคะได้แกนนำผู้เอาการเอางานต้านจีนชัดเจนเกาหลีใต้เอาการเอางานมากในการประกาศเดินหน้าชนจีนและก็ยั่วยุเกาหลีเหนือบ่อยจากการซ้อมรบร่วมนั่นแหละเพราะอะไรเพราะเชื่อมั่นว่ามีแบ็คใหญ่อย่างสหรัฐไม่ต้องกลัวใครเลยยั่วยุเกาหลีเหนือซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะซ้อมรบเฉียวไปเฉียวมาริมรั้วบ้านเขารบกับใครซ้อมรบร่วมกับสหรัฐตั้งตุ๊กตาเกาหลีเหนือเป็นศัตรูซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรต่อต้านจีนทั้งหลายในทะเลจีนใต้ในทะเลเหลืองที่สำคัญไปเคลื่อนไหวติดรั้วบ้านคิมจองอึนคู่มือซ้อมรบก็ระบุชัดศัตรูคือเกาหลีเหนือแบบนี้คิมจองอึนจะทนไหวไปได้สักกี่น้ำสุดท้ายก็ไม่ทนแล้วนะคะแตกหักแล้วตัดสินใจได้สอดคล้องกับสถานการณ์รอบด้านที่กำลังเกิดขึ้นทั้งในเอเชียแปซิฟิกคาบสมุทรเกาหลีทะเลจีนใต้กำลังถูกโหมกระพือให้เกิดศึกพิพาทในพื้นที่โดยอะไรโดยใครโดยสหรัฐและพรรคพวกทั้งหลายถึงขนาดตั้ง สำนักงานใหญ่ตัวใหม่ นาโต้ ที่โตเกียว แบบนี้ถึงจะปฏิเสธว่าไม่มีนาโตเอเชีย แต่เกาหลีเหนือนี่แหละค่ะ ฟันฉับสหรัฐตั้งนาโตเอเชีย มากดดันบีบคั้นภูมิภาคนี้แล้ว แล้วก็จริงอย่างเขาว่าคนที่เอาการเอางานมากก็คือเกาหลีใต้ คาบสมุทรเกาหลี จึงอาจกลายเป็นจุดว่าไฟใหญ่ที่จะปะทุแซงหน้าทะเลจีนใต้ก็เป็นได้ อีกไม่นานก็จะได้รู้แน่ค่ะ